อันว่าพระเถระกราบทูลพยากรณ์แล้วซึ่งปัญหานั้นอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ย่อมถึงซึ่งความเชื่อต่อพระผู้มีพระภาคในอินทรีย์ห้านี้หาไม่ได้แล อันว่าอินทรีย์คือศรัทธา ละเป็นธรรมชาติมีอมตะเป็นที่สุดลงรอบย่อมเป็น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าอินทรีย์คือศรัทธานั่นอันชนทั้งหลายเหล่าใดไม่รู้แล้วไม่ฟังแล้วไม่เห็นแล้วไม่ทราบแล้วไม่กระทำให้แจ้งแล้ว ไม่ถูกต้องแล้วแน่ด้วยปัญญาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น พึงถึงด้วยความเชื่อต่อชนทั้งหลายเหล่าอื่นในอินทรีย์ห้านั้น อันว่าอินทรีย์คือศรัทธาละเป็นธรรมชาติมีอมตะเป็นที่สุดลงรอบย่อมเป็นดังนี้อันว่าภิกษุทั้งหลายฟังแล้วซึ่งคำนั้นยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วว่า อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรกราบทูลแก้แล้วด้วยการถือผิดนั่นเทียว อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรไม่เชื่อแล้วต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ในวันนี้นั่นเทียวดังนี้ อันว่าพระศาสดาทรงสดับแล้วซึ่งคำนั้นตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งคำนั่นชื่ออะไร อันว่าเราแลถามแล้วว่าดูก่อนสารีบุตรอันว่าเธอย่อมเชื่อหรือว่า ชื่ออันว่าบุคคลผู้สามารถเพื่ออันไม่ยังอินทรีย์ห้าทั้งหลายให้เจริญแล้ว ไม่ยังสมถะและวิปัสสนาให้เจริญแล้ว กระทำให้แจ้งแล้วซึ่งมรรคและผลทั้งหลายมีอยู่ดังนี้ดังนี้อันว่าสารีบุตรนั้นกล่าวแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ย่อมไม่เชื่อว่า อันว่าบุคคลกระทำให้แจ้งอยู่อย่างนี้ชื่อว่ามีอยู่ดังนี้ดังนี้ อันว่าพระสารีบุตรนั้นไม่เชื่อแล้วซึ่งผลวิบากแห่งทานอันบุคคลถวายแล้วหรือว่าแห่งกรรมอันบุคคลกระทำแล้วหาไม่ได้ อันว่าพระสารีบุตรไม่เชื่อแล้วซึ่งคุณของรัตนะทั้งหลายสามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแม้หาไม่ได้ แต่ว่าอันว่าพระสารีบุตรนั้น ย่อมไม่ถึง ด้วยความเชื่อต่อชนทั้งหลายเหล่าอื่น ในธรรมคือฌานและวิปัสสนาและมรรคและผลทั้งหลาย อันตนได้เฉพาะแล้ว เพราะเหตุนั้น อันว่าพระสารีบุตรนั้นเป็นผู้อันใครๆไม่พึงเข้าไปว่ากล่าวย่อมเป็นดังนี้ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่าดังนี้